เออ แตกย้อนหยังแตกย้อนฝันครับย้อนนิมิต ซึ่งอาจารย์เนี่ย เพิ่นเป็นพระเนาะครับว่าเพิ่นเป็นอ่าสงฆ์แต่ว่าอันนี้เพิ่นก็ที่ที่ให้ข้อมูลหลายก็บ่ได้เอาง่ายๆว่าอ่าเพิ่นได้มาสุงวด เพิ่นได้มาแต่ว่างวดนี้เนี่ย เข้าโตดนะครับ ทุกงวดมากอะเข้าโตดแน่เข้าตรงแน่นะครับ แต่ว่าที่ไปที่มาเลขเพิ่นได้มาจังใดเนี่ยเดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวสิพาอ่าเว้าครับพระอาจารย์เพิ่นว่าที่ไปที่มาของเลขทั้งเบิดทั้งมวลมาจังไดนมัสการครับอาจารย์ครับ
อ๋อสาธุครับสาธุครับผม
นมัสการครับ
อืมเป็นจังไดคือว่าได้เลขสามตัวเป็นถือมาสุงวดสุงวดถือมาหลายงวดแล้ว
อัน สองสองงวดงวดที่ว่ามันออกกันงวดผ่านมาเมื่อกี้เนาะอันเจ็ดแปดศูนย์ผม เอาเลขไปเสี่ยง ผมฝันว่าผู้เฒ่ามาแห่กองย่างอ้อมโบสถ์สองคืนแล้ว ติดต่อกันบานี้
อืมครับผม
ผมก็เลยมาเที่ยงเลขอันศูนย์อันนี้ศูนย์แปดเจ็ดบานี้เนี่ยมาแรงมาผมก็ฝันว่าได้จับป่ามีตัวงามรุ่นกำฮัดกำฮัดบานี้ตั้งได้เลขกับเขาแล้วเด้อว่าผมวางเสีย
ครับผม ครับผม เลขที่ได้มาเนี่ยเขาเอาเลขใสมาเสียงค่อยได้มาอ่าเอามาเสียงเนี่ย
เลขประจำวันครับ
โอ้เลขประจำวันก็เป็นเลขสูตรเลขคำนวณคือกัน
ครับ เลขผมเหมือนกัน
แต่ว่าเราต้องมีการคัดกรองโดยการที่เรามานอนหลับนอนฝันสังกร
แมน ครับ
นิมิตสังกรเราค่อยสิมั่นใจว่าเออเลขชุดใดหลายๆตัวนี้เข้า
แมน มันก็มันมีกี่มันก็เขาเบิดเลยทั้งบนทั้งล่าง
อืม คือแน่นอนแต่เบิ่งดู เลขให้ว่าบ่ซื้อเลขสองตัวไหมสร้างเป็นบ่ซื้อเลขสามตัวอย่างเดียวยิ่งสามตัวอย่างเดียวสองหางแตกเลย
อันนี้มันหัว คันมันออก
ค่ะ
เออ
สามตัวนี่ถูกแล้ว
โอ
อันนี้อันนี้ขออนุญาตบ่ทายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อเพราะเพราะว่าตอนนี้
้
นี่ผมเรียก
อ่าการที่ทายมันสิน่าเกลียดนะมันมันมีคุณนะเนาะ
นี่เลข เลขนิมิตมันขึ้นนี่ละ
มันมีคุณ มันน่าเกลียด
ที่คู่นี่ละ
นี่อาจารย์เขียนนี่ส่งให้หนูอยู่แต่ว่าหนูก็
นี่นี่
เนี่ย
บ่มักเนาะ
ส่งให้เลยนี่
แต่ว่าชื่อชื่อเลขชื่อสองหางเท่านั้นแตกเลย
แม่นแม่นค่ะ
ซึ่งอาจารย์เองก็เป็นผู้ได้โชคได้ใช้งวดนี้คือกัน
ค่ะ
อ่า
มันก็ไม่เรียอยู่เขายังไงตัว
งวดนี้ได้แล้วบ่อาจารย์
นี่ละที่ให้เบิ้งอยู่นี่ละ
คัดกรองไปนี่อันนี้
ครับที่คู่
ฝันไปที่นี่
สี่คู่
ฝัน
เอาฝันแล้วเสียงแล้วฝันแล้ว
ครับนี่ละครับ
อันนี้ก็ประจำวันคือกัน
แม่นลูกผมเอาแล้วแต่ประจำวันนี่เขามามาเรียกรักนี่นี่นี่ที่ผมว่านี่เด้อเรียกมันจะมาออกวันศุกร์มันจะมีหกมีศูนย์มีเจ็ด
ครับผม
ผมก็เลยอัน อันนี้เลขสองตัวแต่ว่าอันสามตัวผมเนี่ยอยู่นี่นี่
โดยส่วนมากอาจารย์ซื้อเลขที่บ่ซื้อสองตัว
บ่
ซื้อแต่สามตัวเลย ถือไข่รวยไปเลยมา
สามตัวแล้วเนาะมันค่อยได้หลาย
มักใจแล้วล่ะเด้อ
อืม
บาดนี้
อันถือก็ถือเต็มเต็มเลย
ครับผม
ถ้าสร้างอันเลขมันออกเก้าสองมันมาย้อนออกอีกแล้วเลขสร้าง
ครับผม
เก้าสองอ่ะที่เคยมันออก ผมก็ได้เก้าสองนี่ละอันไปอันโทษครับ
อืม ครับผม
นี่ละผมฝัน
แล้วบัดนี้เลขเลขงวดนี้มีเสียงนี่จะคูครับ
นี่ละเรียกเสียงนี่ละมันเขาในเรียกประจำวันผมเลยผมคัดออกมาแล้วนะนะ
โอ้ ครับผมเป็นเป็นเลขที่คัดออกมาแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
นี่ละเลขสามตัวเนี่ยครับ
โอ้งวดนี้มีอยู่สี่ชุดครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งบานเฮา
เดี๋ยวเดี๋ยวจดเป็นตัวใหญ่ใส่นี่นะ
อืมเอาจดเลยจดเลย อืมเอาจดเลยอ่านี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้ก็คือในส่วนของเลขงวดนี้นะครับ
เข้าแล้ว
อาจารย์ได้มาต่องวดแล้วเอามาได้เร็วแท้อาจารย์เลขออกแล้วได้รวดบ่คือจังได
ครับงวดเมื่อกี้กับผมแต่ตรงงวดดิ
อืมงวดบางนึงนี่ไอ้เลขสองหางที่ซื้อแปดศูนย์แปดกับศูนย์
ครับ ศูนย์แปด
แปดเจ็ดเนี่ยได้มาต่องวด
มันว่าผู้เฒ่าแห่น่ะล่ะแห่ของเงาอ้อมโบสถ์ศาลาได้ไปแห่น้ำเพิ่น
นะครับ โอ้
บาดนี้ข้อผมตกหมอนบาดนี้ผมเลยว่าแม่เป็นหยังมันเป็นฝันเมื่อคืนนี่บ่ผมว่าจังซี่
ครับผม
พ่อตกหมอนน้ำโซมาสันสันทางหันนี่สันบ่ได้เลย
อืม
เอ้าเขาเจ้าจนถามเนาะหั่นว่าอาจารย์ว่าเอาคือเราคืออิ่มไว้เดี๋ยวเราเราฝันเมื่อคืนเราไปแห่น้ำเพิ่นนั่น
โอ้
นี่ล่ะ
ฟันแล้วข้อตกหมอน
ครับได้
ก็เลยข้อเคล็ด
ได้ไปแห่น้ำเขาเจ้าอยู่บัดนี้โอ้จังได้เรียกจังได้
อืม
เกี่ยวกับเรียกไปฝันเมื่อคืนนี่ว่าซั่นนี่ล่ะเมื่อคืนนี่
ครับผม แล้วบัดนี้
ฝันนิมิต
อาจารย์นิมิตว่าจังไดเอาร่องว่าดูบัดนี้
ฝันว่าไปไทยบุกับจังอยู่ในวัดเฮานี่ล่ะเป็นพ่อผู้หญิงหลายหลาย
อยู่ในวัดเฮานี่
บาดนี้ครับมีเทิงคนวัยกลางคนแล้ววัยอั่นวัยสูงอายุ บัดวัยกลางคนประมาณ40นี่ล่ะสิมาแล่นสิสิมาแล่นมาแล่นกอดผมเลยว่าหยุดหยุดโยมอาตมาเป็นพระบ่แม่นโยมอันบ่แม่นโยมดิสิมากอดพระบ่ได้ดิผมว่าจังซี่
ครับ ครับ
ผมก็เลยเสดือดแม่นี่
ฝันซ้ำนี่หน่อยๆซ้ำนี่
ครับซำนี้ผมเสียงนี่มัน มันเข้าผม
โอ้คันคันคันเป็นจังซั่นสิฝันมีคนมากอดมาจับมาบ่ายนี่คือ คือเลขเขาแล้ว
แม่น แม่น
ในชุดสี่หางนี่นะมันบ่ครับ
ครับนี่ล่ะ
เลขก็มี
พยายามเบิ่ง
หกศูนย์สี่หกเจ็ดหกเจ็ดศูนย์สี่หกเจ็ดศูนย์
ครับนี่ล่ะผมเสียง แต่ว่าเลขสองตัวอยู่ด้านหลังแต่ว่าลองพิจารณาเบิ่งเด้อ
โอ้มีสองตัวอยู่ด้านหลังอีกบ่
มันบ่ ครับสองตัวผม
จัน โอ้ให้ว่าเสียงทั้งบินนี่เลย
แม่นๆ ครับแม่นเบิด
ให้แปลว่าเลขอยู่ในนี่เขาแล้วว่าท่านเอาสองตัวเขียนน้ำเนี่ย
แต่ แต่สองตัวมันสิเข้าตัวใดผมก็บ่รู้แต่ว่าเที่ยงคิดแน่ๆอยู่ในนี่ล่ะ
อืมเดี๋ยวนี้สองตัวครับพ่อแม่พี่น้อง
ผมบ่เคยพลาดเดะ
เขียนนะเขียนสองตัวน้ำเนี่ยอาจารย์
มันมีหลักอยู่มาว่ามันมันสุกร์นะผมสิคำนวณไว้งวดเมื่อกี้มันมันมีหารบ่
อืม ครับ
มันเข้าหา
อืมปกติเราเคยฝันลักษณะนี้บ่อาจารย์เสียงเด็กเคยฝันลักษณะนี้บ่มีคนที่เข้ามากอดมาบ่ายจังซี่
ฝัน บ่เดะมีมีเทื่อหนึ่งที่อั่นโยมอั่นที่ในมีฝันเนาะสวงมันออกที่หยังวะแม่ออกเพิ่นเอาลูกมาให้เลี้ยง
ครับ
แล้วถามว่าจั่งซี้อั่นลงอั่นผู้ผู้เลี้ยงลูกช่วยอั่นช่วยเขาหน่อยแหน่อั่นผัวเขาหน่อยบ่มีว่าซั่นเอ้าสิมาให้อั่นอาตมาเลี้ยงช่วยจั่งใดอาตมาเป็นพระเดะบ่แม่นโยมเดะ
ครับ
คิดว่าเลี้ยงอั่นเอาบุญช่วยหนูแหน่จ้าว่าซั่นเด็กน้อยตกลงในสร้าง
ครับ
บัดนี้แม่ออกอั่นผู้แม่เป็นของเด็กน้อยนี่สิลงลงลงไปเอาลูกขึ้นมาให้ผมเลี้ยงอะนะ
ครับ
ผมก็เลยตีส่วนมันออกเออ440บ่
ครับ
740ก็ว่าจั่งซี้ล่ะ
ครับ
ก็ถูกก็บอกโยมทางอื่นถูกอยู่
อืม ครับผม
นี่ล่ะบัดมามาฝันอันนี้เมื่อคืนนี่ล่ะ
ครับผมเอาแล้วบัดนี้อาจารย์ฝันในลักษณะนี้แล้วเลขสี่ชุดนั้นมีตัวเน้นบ่เพราะว่างวดวันหนึ่งอาจารย์ซื้อแค่สองหางเลยงวดนี้มันมีสี่หางอาจารย์มีตัวมากบ่ในสี่ชุด
มีมีอยู่ มักอยู่นี่ล่ะตัวแรก ตัวแรกกับตัวที่สามนี่ผม
ตัวแรกครับตัวที่สามเอาตัวอาจารย์มากตัวแรกครับตัวที่สามเดี๋ยว
หกศูนย์สี่กับเจ็ดศูนย์สี่นี่
หกศูนย์สี่กับเจ็ดศูนย์สี่อาจารย์มักวงกลมไว้นะนั่นเห็นว่ามากก็ก็ได้ยังสี่ตัว จังว่า โอ้ย จังว่าผมจอบอยู่ดิ
เน้น อืม
ผมจอบอยู่ว่าโอ้อาจารย์ถือเรียกเที่ยสามตัวอยู่เรื่อยเปลี่ยนจังไหนเนาะเนาะว่าสนอกที่ไปที่มั่งไหน
นั่นล่ะเลขเน้นเน้นสองคู่นั่นล่ะ
มาย่ำใดก็บ่ให้สัมภาษณ์จักเที่ยเนาะเอาบาดนี้เอาเอาเอามาจึ้งบาดเฮา
ผมบ่ย่างไปหาผมอืมครั้งเดียวผมก็ฝันบ่โดน
ครับผม
จังหลวงพ่อสอบมาหาผมล่ะมื้อนั้นโอ้ผมก็ฝันบ่โดนนี่หลวงพ่อแต่ว่า
ครับ
ผมก็ฝันว่าผมได้จับปลาผมว่าจั่งซี้ผมก็เฉยไปเลย
ครับผม
จับปลาก็มีแต่ตัวงามผมว่าจั่งซี้เนาะรุ่นรุ่นกำฮัดจังได๋เลยกับเขาแล้วเด้อมา
ครับผม ครับผม
ผมมาแตาไปส่งราชการน้องน้องแม่นเฮียงนะ
ครับ
อันละมาให้อันไอ้ลี่นั่นล่ะ
ครับผม
นี่ล่ะไอ้ลี่ซื้อเลขที่อันปู่นี่ก็ซื้อมาแตลอตเตอรี่นั่น
อืม
ผมซื้อเท่านั้นเด้มัน
ครับผม
แล้วมาแล้วมาก็มาฝัน
อืม
แต่ตามที่หนูเบิ่งอยู่นี่ปู่ส่งไปให้หนูเห็นนี่งวดที่สี่แล้วเด้ที่เขาอยู่นี่
นั่นล่ะ เขาเขาเบิดนี่ดิ
เขาซี่งวดแล้ว
แม่น
แต่แต่ก็ผมก็ส่งไปให้พวกนู้นแม่ทางอื่นอยู่
เนาะ แต่ที่แปลกไปกว่านั้นคือ อาจารย์เพิ่นบ่ซื้อเลขสองโตเพิ่นซื้อแต่สามโตถูกนี่นะ มันอุกอังหลาย
เพราะว่าได้หลาย
<laughs> อันซื้อสองโตถูกนี่ก็ยังก็ก็ยังบ่ใช่ปัญหาเด้
อ่ะอืม
อ่าก็ก็ก็ยังว่าถือว่าถือยากอยู่แต่ว่าก็ถือว่า
ลอตลอตเตอรี่เฮาอยู่
ว่ายังบ่อัศจรรย์ปานใด
ลอตเตอรี่เก็บไปอยู่
โอ้ลอตเตอรี่
อืม
ล็อก
เฮากับอาจารย์ก็ซื้อลอตเตอรี่หางนี่คือกันเด้เห็นโซ่ให้เบิ่งอยู่แปดศูนย์
ลอตเตอรี่ก็บ่ได้ นี่หางนี่เบิดนี่
อืม
แปดแล้วก็
บ่ได้เอามานำลอตเตอรี่อยู่ทั้งห้องอืม
แปดศูนย์เจ็ดด้วยเนาะ
อืมนั่นเห็นบ่
นี่ล่ะมีแปดศูนย์แปดอันเลขทั้งเบิดได้อเดี๋ยวสิทวนให้หนึ่งห้าหนึ่งแปดศูนย์แปดแล้วก็หนึ่งหกหนึ่งศูนย์แปดเจ็ด
มีสี่หาง
ว่าจำได้ทุกตัว
ครับบ้านนี้ก็ มันนี่ล่ะบ่ได้มาเมื่อคืนนี่มาอันการออกจากเลขประจำวันน่ะ
สี่หาง
อืม
ผมเลยเน้นนี่ล่ะ
มากันกล่องออกแล้วเนาะ
การออกแล้วก็นี่ล่ะ
แล้ววันนี้ในชุดเลขสองตัวนี่อาจารย์ขึ้นมากตัวใดเป็นพิเศษบ่
ก็นี่เด้เลขสองตัวศูนย์สี่นี่ล่ะมัก
ใช่ เลขฮะละ มักตัวใดอาจารย์
มักศูนย์สี่
มักศูนย์สี่ตัวเดียว
ศูนย์สี่กับศูนย์แปด
ศูนย์สี่กับศูนย์แปดเอาวงกลมไว้เลย
ศูนย์เก้านี่ละสามสามคู่
ศูนย์สี่ศูนย์แปดศูนย์เก้า
ครับ
มันบ่หนีไปใส่บ่มันบ่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทั้งไหนบ่ศูนย์นี่ฮะ
เลขก็สิค่าคือเก่าละศูนย์เก่าละ
บ่
เลขโมโห
อืมเลขโมโหตัวนี้
โมโห เพราะว่าเน้นเน้นเน้นเลขสามตัวหกกับนี่ละมัน
อืม
สองหางนี่เนาะ
ก็ไม่นี่ละ หกศูนย์สี่กับเจ็ดศูนย์สี่นี่ละ
ครับผม
บ่เคยเห็นฝันว่าเจ้าสิเรียนมากวดเนาะตั้งแต่เสียงเลขสี่คู่นี่บัดนี้เลขสองตัวนี่ผมได้กันออก
อืม
หกกับศูนย์กับเจ็ดนี่นะเลขหลักหลักหกเนาะหลักศูนย์หลักเจ็ดนะเลขประจำวันมันก็มีอยู่บัดนี้
ครับผม อืม
ผมเลยคัดแยกออกมา
บ่แม่นว่าเฮาสิเฮ็ดคัดเลขประจำวันออกมาแล้วมาซื้อโลดบ่แม่น
บ่มัน บ่มันต้องต้อง
ต้องมาอาศัยฐานนิมิตฐานอิหยังว่า อ่า อ่าว่าฝันเป็นตะเขาว่าชุดใดเป็นตะเขาเลขที่เฮ็ดออกมาหลายๆตัวใดเป็นตะเขาเฮาคอยมาเน้น
ที่งวดเลยนี่ ครับแม่นมันนี่มันก็แล้วมันมาแยกออก นี่ล่ะ
ครับ
งวดเมื่องวดเมื่อกี้ผมก็เอาอันเลขประจำวันนี้มามามาตั้งไว้อัน
ครับผม
มันมีงวดเมื่อกี้มันมีหาเนาะมีหามี มีแปดมีเจ็ดเนี่ยผมก็เลยคัดออกมาก็เลยเป๊ะไง
ครับ อืมเอ่ะ
คือทั้งหมดทั้งรางครับมีเท่านี้ละ
โอเค ให้เป็นงวดที่ห้าบัดนี้อาจารย์เนาะเอองวด
พิจารณาเบิ่งเด้อบัดนี้นี่ละอันใดก็ส่งมาทางซอยเพิ่นก็ได้
อืมมาเฮ็ดมาสั่งซอยเพิ่นเนาะ
ครับ ครับครับนี่ละผมนี่ละ
อ่า ครับขอบคุณอาจารย์หลาย ๆ ครับผม
สาธุสาธุอืมส่งไปอันนี้แค่อยู่เนี่ยเขาเจ้าบ่ค่อยสน.